เห็นไหมมันจะแตกมาอย่างเงี้ยเวลามันหล่นมา เห็นข้างหลังไหมข้างหลังมันจะมีลักษณะอย่างเงี้ย นี่ครับสวยงาม ดูดีครับ นี่ก็ดีครับ ต้องระวังหน่อยครับ มีหนามค่อนข้างอันตรายครับ
สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผม Tock Klakao นะครับ ผมดีใจมากที่ทุกคนกำลังดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะฮะวันนี้ผมจะพาทุกคน เข้าป่านะครับ เราจะมาดู ว่าเข้าป่าแล้วได้อะไรนะฮะ คือความตั้งใจ อยากจะไปเก็บเกาลัดนะฮะ
นี่ฮะ
ต้นเกาลัดที่เรากำลังจะไปเก็บนะฮะ
เกาลัดที่เราจะเก็บครับเนี่ยมันจะหล่นมาอย่างเงี้ยฮะ เห็นไหมครับ เห็นไหม ถ้ามันหล่นมามันก็จะเป็นอย่างเงี้ย อันนี้หล่นแล้วมันไม่แตกครับข้างในจะมี ลูกอยู่ข้างในนะฮะ
ต้นมันก็ประมาณนี้แหละครับ มีตรงนี้มีอยู่2ต้นฮะตรงนี้ก็ใช่นะฮะ นู่นฮะเห็นตรงปลายยอดไม้ไหมฮะ เหมือนเงาะนั่นแหละครับแต่ไม่ใช่เงาะนะฮะเป็นเกาลัดเกาหลีนะฮะ
มันแตกมาจากตรง ต้นมันแล้วฮะ แตกมาปุ๊บมันก็จะหล่นลงมา ไปเก็บกันนะครับ อ้าวมีไส้เดือนด้วยนะฮะ คือฝนเพิ่งตกผ่านไปฮะไส้เดือนมันกำลังเลื้อย อันนี้คือลูกที่มันตกลงมาฮะมันยังดิบอยู่มันยังใช้ไม่ได้นะฮะ นี่ฮะ อันนี้ฮะ มันก็จะตกมาแยกอย่างเงี้ย เก็บง่ายๆอย่างเงี้ยแหละครับ ถ้ามันสมบูรณ์นะฮะมันก็จะเก็บง่ายๆอย่างเงี้ย เปลือกมันก็เหมือน ต้นเหมือนไอ้มะกอกบ้านเราครับ ต้นอะไรทุกอย่างมันก็เหมือนกันคล้ายกันเลยมันเป็นตระกูลเดียวกันฮะ แต่มันอาจจะเป็นคนละสายพันธุ์นะฮะ ข้างในบางทีมันมี2ลูกหรือ3ลูกนะฮะข้างในแต่อันนี้มี2ลูกอีกลูกนึงไม่รู้จะไปไหนฮะ <laughs> มันแตกออกมาแล้วมันไปคนละทิศคนละทางฮะ มันเหลืออยู่ข้างในนี้ลูกเดียว อันนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์นะฮะนี่ฮะ เดี๋ยวเราไปเก็บกันต่อเลยฮะ มันตกมาแบบนี้ฮะนี่ฮะอันนี้สมบูรณ์ครับ สมบูรณ์ เก็บไป มีคนมาหาเห็ด แล้วก็เก็บเกาลัดไปด้วยฮะ เรามาดูว่ามันจะมีเหลือไหมฮะ เนี่ย จะมีเหลือไหมฮะ เห็นไหมมันจะแตกมาอย่างเงี้ยเวลามันหล่นมา เห็นข้างหลังไหมฮะข้างหลังมันจะมีลักษณะอย่างเงี้ย สวยงามครับ สวยงามครับ นี่ครับสวยงาม ดูดีครับ นี่ก็ดีครับ ต้องระวังหน่อยครับ มีหนามค่อนข้างอันตรายครับ เห็นไหมครับสวยงามครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในมันจะดีไหม ผมว่ามันน่าจะดีนะ เอาหนึ่งครับ สมบูรณ์ครับ ใช้ได้ครับ ลูกหนึ่งเสียครับ มี3แต่ว่าลูกหนึ่งเสีย อ่ะเดินต่อไปครับ แล้วเห็ดอะไร เห็ดอะไรครับเนี่ยใครรู้บอกหน่อยครับเนี่ยมันก็จะร่วงมาอย่างเงี้ยเห็นเปลือกไหมฮะ ตกมาค้างอยู่บนกิ่งไม้เนี่ย เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในดูนะ
อันนี้คือต้นเกาลัดนะครับเนี่ย
Okay.
เนี่ยต้นเกาลัด เนี่ย ต้นที่มันเกิดเองตามธรรมชาตินะครับไม่ได้ปลูกนะครับ ถ้าปลูกมันก็จะมีอีกลักษณะหนึ่ง เดี๋ยวผมจะไปถ่ายเป็นภาพนิ่งให้ดูนะอยู่ในป่าแล้วก็ มันค่อนข้างทึบนิดนึงครับ คือสภาพโดยทั่วไปของประเทศเกาหลีเนี่ย มันก็ตามภูเขาตามอะไรเงี้ยมันก็จะเกิดเป็นต้นเกาลัดได้หมดเลย ไม่ว่าที่ไหนฮะเห็นไหมฮะ พอเป็นภูเขาเป็นพื้นที่ที่แบบเขาไม่ได้บุกรุกเขาไม่ได้ไปทำลายอย่างเงี้ยเป็นป่าธรรมชาติเงี้ย ส่วนใหญ่แล้วมันจะมีต้นเกาลัดเกิดหมดนะครับ วันนี้ก็พามา เดินเขาเก็บ ลูกเกาลัด ได้บ้างไม่ได้บ้างครับก็ได้ไม่ค่อยเยอะนะฮะ
น่ากินไหมครับแดงเลยแต่ลูกไม่ค่อยใหญ่นะฮะ มันเป็นเกาลัดป่าครับไม่ได้บำรุงไม่ได้อะไรเลยมันเกิดโดยธรรมชาติครับ ก็เอาไปคั่วหรือว่าเอาไป ต้มเอาไปนึ่งก็ได้ฮะเดี๋ยวเราก็จะไปทำกินกันนะครับ
มันมีไม่ค่อยเยอะหรอกครับแต่ว่าเพราะว่ามีคนมาเก็บล่วงหน้าไปนิดนึง เสร็จแล้วก็เก็บได้ขนาดนี้ก็ พอแล้วฮะ ใครชอบคลิปนี้นะฮะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะขอบคุณและสวัสดีครับ